ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับ BowornX ทู นะครับคลิปนี้นะครับทุกคนผมก็จะมาสอนหาเงินจากแอป TikTok นั่นเองนะครับเราสามารถหาเงินได้ง่ายๆเลยนะครับผม สองพัน บาทนี้นะครับทุกคนสำหรับใครที่สนใจนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์นี้นะครับผมแอป TikTok นะไว้ที่ด้านล่างนะครับผมให้ท่านผู้ชมกดเข้าไปดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็เปิดเข้าแอปกันเลยนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมเราก็มาดูวิธีการหาเงินใน TikTok กันเลยนะครับการหาเงินใน TikTok นะครับผมมันก็จะมีตรงนี้นะครับทุกคนสังเกตนะครับผมก็จะมี แบบนี้ขึ้นมานะครับผม TikTok Bonus นะครับเราสามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับทุกคนหรือว่าใครไม่ขึ้นนะครับผมมากดที่โปรไฟล์ของเรานะ เสร็จแล้วนะครับผมก็มากดที่มุมบนซ้ายนะครับผมที่เป็นรูปเหรียญนะครับกดเข้าไปเลยนะครับทุกคน นี่นะครับผมก็จะเป็นหน้าการหาเงินใน TikTok นั่นเองนะครับเราสามารถนะครับผมรับเงินสูงสุดได้อยู่ที่ สองหมื่น บาทเลยนะครับทุกคน อย่างแรกเลยนะครับผมเราก็มาใส่รหัสคำเชิญเพื่อรับเงินฟรีกันก่อนนะครับทุกคนนะ รหัสคำเชิญนะครับผมเราสามารถใส่ได้ที่ช่องนี้นะครับทุกคนป้อนรหัสคำเชิญเพื่อรับรางวัลเงินสดตรงนี้นะครับให้ท่านผู้ชมใส่ตามนี้ไปได้เลยนะครับผม บี เอ หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์สามหกเก้า ก็ใส่ไปตามนี้เลยนะครับทุกคนนะพอเราใส่เสร็จแล้วนะครับผมเราก็จะได้รับเงินฟรีมาเลยนะครับผมสำหรับใครที่ใส่ไม่ได้นะครับผมก็จะเป็น ผู้ใช้เก่านั่นเองนะครับผมผู้ใช้เก่าเราไม่สามารถใส่รหัสคำเชิญได้นะครับผมแบบนี้นะถ้ากดไปแบบนี้นะครับผมก็เป็นผู้ใช้เก่าเราไม่สามารถกรอกรหัสคำเชิญได้นั่นเองนะครับต้องเป็นผู้ใช้ใหม่นะครับผมถึงเราจะสามารถกรอกได้นั่นเองนะ พอเรากรอกรหัสคำเชิญเสร็จแล้วนะครับผมเราก็สามารถกดกลับตรงนี้นะครับผมเพื่อไปดูวิดีโอตามปกติได้เลยนะครับทุกคนสำหรับผู้ใช้ใหม่นะครับผมการหาเงินก็ง่ายๆตามนี้เลยนะครับก็อย่าลืมดูคลิป TikTok ทุกวันด้วยนะครับผมเราต้องมาดู TikTok ให้ครบทุกวันเลยนะครับผมแล้วก็ดูนาน สามสิบ นาทีด้วยนะครับผมต่อวันนั่นเองนะครับทุกคน สำหรับผู้ใช้เก่านะครับทุกคนนะ เราก็ต้องเชิญเพื่อนนะครับผมมาดาวน์โหลด TikTok นั่นเองนะครับผมถึงเราจะได้รับเงินนั่นเองนะครับ สำหรับการเชิญเพื่อนก็ง่ายๆนะครับทุกคนนะเราต้องให้เพื่อนนะครับผมมากรอกรหัสคำเชิญตรงนี้นั่นเองนะครับผมกรอกรหัสคำเชิญของเรานะครับเราสามารถกดเชิญได้ที่ตรงนี้เลยนะครับผมปุ่มแดงๆตรงนี้นะ กดเข้าไปเลยนะครับแล้วเราก็คัดลอกลิงก์นะครับผมของเราไปให้เพื่อนได้นะครับทุกคนต้องเป็นเพื่อนนะครับผมที่ไม่เคยดาวน์โหลด TikTok ในเครื่องนั้นมาก่อนนะครับทุกคน ก็คือถ้าสมมุติว่าเครื่องเก่านะครับผมที่เคยดาวน์โหลด TikTok มาแล้วนะครับมาสมัครบัญชีใหม่นะครับผมก็ไม่ได้นะครับต้องเป็นโทรศัพท์เครื่องใหม่นะครับผมแล้วก็บัญชีใหม่นั่นเองนะครับผมถึงเราจะเชิญและได้เงินนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับทุกคนพอเรากดเชิญเสร็จแล้วนะครับทุกคนเราก็ให้เพื่อนของเรานะครับผมใส่รหัสคำเชิญของเราตรงนี้นะ ที่ช่องนี้นะครับทุกคนถึงเราจะได้รับเงินนั่นเองนะครับพอเราเชิญสำเร็จแล้วนะครับผม จำนวนคนที่เราเชิญจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับทุกคนกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ นี่นะครับผมถ้าเราเชิญมาแล้วนะครับผมก็จะขึ้นมาที่ตรงนี้นะครับ สำหรับคนที่เชิญมานะครับทุกคนนะแต่ละวันนะครับผมเขาต้องดู TikTok นะครับผมมากกว่าครึ่งชั่วโมงนะครับถึงเราจะได้รับเงินนั่นเองนะครับนี่นะครับผมถ้าเราเชิญมาแล้วนะครับผมวันแรกก็จะได้ไปเลยนะครับผม แปดแสน แต้มนะครับถ้าเขาดู TikTok นะครับผมมากกว่า สามสิบ นาทีนะครับจำนวนที่ สาม วันนะครับแล้วก็จะได้รับไปอีก แปดแสน แต้มนะครับผมสูงสุดก็อยู่ที่ สิบ วันเลยนะครับทุกคนเราก็ต้องบอกให้เขานะครับผมดู TikTok ให้ครบ สามสิบ นาทีเลยนะครับผมแล้วก็ทุก สิบ วันเลยนะครับผมต้องดูไปจนครบ สิบ วันเลยนะถึงเราจะได้รับเงินจำนวนเต็มเลยนั่นเองนะครับ สำหรับเงินที่เราจะได้นะครับผมมันก็จะขึ้นมาอยู่ที่ตรงนี้นะครับการถอนเงินนะครับผมก็ง่ายๆเลยนะกดเข้าไปที่จำนวนเงินเลย ถอนเงินได้นะครับผมมี True Money Wallet นะครับผมพร้อมเพย์แล้วก็โอนผ่านธนาคารก็ได้นะครับทุกคนผมจะมาถอน ห้าสิบ บาทให้ดูแล้วกันนะครับผมเข้า True Money นะกดถอนเงินเลยนะครับผม แล้วเราก็กรอกเบอร์กรอกอะไรให้เสร็จเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็กดถอนเงินตอนนี้ได้เลยนะครับ เงินก็เข้าไวมากๆเลยนะครับทุกคนแป๊บเดียวก็เข้าแล้วนะ นี่นะครับผมแป๊บเดียวเงินก็เข้าแล้วนะครับผมง่ายๆนะครับสำหรับใครที่มีข้อสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามผมได้นะครับผมก็ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ